ปราบน่าจะเข้ามาทำคดีนี้เพราะว่าล่าสุดเลยคุณผู้ชมครับหลังจากเกิดเรื่องภายในบ้านเสียงปืนสามสิบสี่นัดคุณผู้ชมครับภาพที่กำลังจะเปิดต่อไปนี้นี่เป็นอีกชุดหนึ่งเป็นหลักฐานที่น่าสนใจอย่าลืมนะฮะว่าตอนที่เกิดเรื่องเลยเนี่ยณตอนนั้นสจ.โต้งอย่างที่เราทราบเข้าไปในบ้านแล้วลูกน้องของสจ.โต้งรออยู่ข้างนอกแล้วก็เกิดการยิงประทะกันนี่คือภาพหลักฐานอีกชิ้นหนึ่งนะฮะที่จะได้เห็นพร้อมกันเป็นนาทีเข้าใจว่าลูกน้องสจ.โต้งซึ่งอยู่ข้างนอกพอรู้ว่าลูกพี่โดนยิงข้างนอกก็เริ่มยิงกลับนะฮะ
ล็อกแล้วล็อกประตูหลังล็อกยังล็อกแล้ว คนร้ายออกมาเลยไม่รู้ไม่เห็นเนี่ย คนร้ายอยู่ในบ้าน คนร้ายอยู่ในบ้าน มันมาเสียงดังมาก
ผู้ชมครับนี่คือนาทีเข้าใจว่าเป็นการแอบถ่ายแล้วส่วนหนึ่งเนี่ยก็น่าจะเป็นของลูกน้องของทางด้านสจ.โต้งหรือไม่เพราะจะเห็นว่าบรรดาลูกน้องน่าจะเดินกันอยู่รอบบ้านแต่ยังเข้าไปไม่ได้นะฮะเดี๋ยวถ้าคุณผู้ชมลองฟังดูอีกทีนึงเนี่ยนะฮะซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้เอาแหละเรายังไม่รู้เลยว่าจนถึงวันนี้ลูกน้องเนี่ยเท่าที่รู้ก็คือเป็นตำรวจแต่ใครอยู่ตำแหน่งไหนอะไรยังไงก่อนจะเข้าไปช่วยสจ.โต้งแล้วสุดท้ายก็เข้าไม่ได้เพราะมีเสียงปืนเข้าใจว่าจากข้างในบ้านยิงออกมาด้วยนี่คือบรรยากาศด้านนอกนี่ฮะ
มองไม่เห็นเขายังไม่เอาคนร้ายออกมา ล็อกแล้ว
ชมสังเกตภาพดีๆนะฮะเพราะรถกระบะเหล่านี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะให้ดูหลักฐาน
ครับ
มันเป็นสิ่งที่วันนี้ช่องแปดน้องโป้งพงศพัฒน์ได้รับคลิปตัวนี้มานะฮะเดี๋ยวลองกลับไปที่หัวเทปอีกรอบหนึ่งเพราะว่าคลิปตัวนี้คุณผู้ชมจะสังเกตยังไม่เห็นมีตำรวจถูกไหม
ยังฮะ
มันจะเป็นรถกระบะของลูกน้องสจ.โต้งซึ่งรอกันอยู่ข้างนอกแล้วเดินแบบกระวนกระวายแล้วนะฮะ จะสังเกตว่าใครเป็นใครวันนี้ก็น่าสนใจเพราะหนึ่งในนั้นเห็นบอกเป็นนายดาบแล้วก็เป็นตำรวจด้วย แล้วเสียงปืนเนี่ยตอนนี้เข้าใจว่าน่าจะเงียบไปแล้ว
ครับ
อาจจะเป็นการหลังด่วนสามสิบสี่นัดแต่มันก็จะมีอีกปั้งหนึ่ง
คนร้ายอยู่ในบ้าน คนร้ายอยู่ในบ้าน มันมาเสียงดังมาก
นี่แหละฮะ แล้วหลังจากนั้นมือถือน่าจะรีบเก็บทันทีเพราะรู้ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยมันจะไม่ปกติเห็นใช่ไหมฮะลูกน้องของสจ.โต้งเดินกำปืนเมื่อกี้ถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวขอกลับไปที่หัวคลิปแล้วหยุดภาพหน่อยได้ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันมีรายงานว่าอาวุธปืนนะฮะของลูกน้องสจ.โต้งเห็นบอกเขายึดมาได้ประมาณกี่กระบอกนะ
เอ่ออาวุธปืนยึดมาทั้งหมดเนี่ยก็คือเห็นบอกสี่กระบอกที่เป็นฝั่งของสจโต้งนะฮะ
สี่กระบอก ทีมงานหยุดภาพสองคนที่เดินจับปืนเมื่อกี้หน่อยฮะกลับไปที่หัวเทปแล้วมองภาพแล้วกดปุ่มหยุดด้วยครับ เดี๋ยวดูนะฮะ ภาพที่มันชัดนี่ ปืนยึดมาจากลูกน้องสจโต้งคือสี่กระบอก
ครับ
ข้างในบ้านยึดมาหกนะฮะคุณผู้ชมฮะและนี่เป็นภาพนาทีที่
ใช่
เห็นบอกว่าน่าจะดวลปืนแล้ว
ใช่ฮะ
แล้วหลังจากนั้นข้างนอกก็อยู่ไม่เป็นสุขแล้วเพียงแต่ว่าตำรวจยังไม่เข้ามานะฮะ เข้าใจว่านาทีที่ถ่ายพอเสียงปืนดังอีกช็อตหนึ่งมือถือตัดทันทีแล้วเข้าใจว่าหลังจากนั้นตำรวจก็จะเข้าล้อมบ้านทางด้านของโกธรคุณสุนทร วิลาวัลย์ก็คือนายกอบจ
ครับ
นี่ฮะ นี่คือภาพที่ทางผู้สื่อข่าวได้มา เพราะเราเองเนี่ยจะเห็นคือตอนตำรวจมาแล้วแบบล้อมแล้วเหมือนสถานการณ์รอเก็บศพแต่นาทีที่กำลังยิงสู้กันเนี่ยนี่น่าจะเป็นภาพแรก ที่ให้เห็นว่าการยิงสู้เกิดอะไรขึ้นและคนในคลิปทั้งหมดต้องไปพบตำรวจซึ่งเข้าใจว่าตำรวจรู้แล้วแหละลูกน้องสจโต้งที่รายล้อมข้างนอกเป็นตำรวจกี่คน
อืม
นี่ฮะ คุณผู้ชมครับและนี่คือภาพที่เห็นปฏิบัติการของลูกน้องของสจโต้งซึ่งอยู่ข้างนอกเพราะเข้าไปข้างในไม่ได้สจเข้าไปแล้วก็ถูกยิงตายในบ้านของนายกโกธรเนี่ยนะฮะล่าสุดวันนี้ปฏิบัติการครั้งนี้ผบตรสั่งการมาแล้วเห็นบอกว่าแนวโน้มยังไงกองปราบจัดการแน่ๆคดีนี้ล่าสุดปูพรมค้นบ้านกันแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะปฏิบัติการค้นบ้านวันนี้ก็ต้องบอกว่าวันนี้ตัวเจ้าของบ้านก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเปิดภาพเลยก็แล้วกันเนี่ยนะฮะทีมข่าวช่องแปดทราบมาว่าจริงๆเขาค้นบ้านกันตอนเช้ามืดเป็นตำรวจสภ.ประจันตคามปราจีนบุรีกับชุดคลี่คลายคดี
ครับ
ไปที่บ้านของสจเจี๊ยบเปิดภาพเลยฮะนี่ถามว่าสจเจี๊ยบคนนี้เป็นใครสจเจี๊ยบก็คือคุณไพฑูรย์เทศยุคุณทรสมาชิกสภาอำเภอประจันตคามเขตหนึ่งปราจีนบุรีซึ่งวันนี้ตอนที่ทีมข่าวของเราลงไปที่พื้นที่เราเองเนี่ยก็ได้เห็นปฏิบัติการของตำรวจจากวงจรปิดแล้วต้องบอกก่อนสจเจี๊ยบวันนี้ก็ให้สัมภาษณ์ช่องแปดด้วย
ครับ
ว่าตำรวจค้นกันแบบเช้ามืดมันเกิดอะไรขึ้นเปิดหลักฐานวงจรปิดที่น้องณัฐวุฒิปงลังกาได้มาหน่อยจะเห็นตอนตำรวจปูพรมค้นใช่ไหมไอ้
อันนี้ตอนหกโมงเช้าเข้าใจว่าคนในบ้านของสจเจี๊ยบเองมีการเหมือนคล้ายๆว่าตื่นนอนแล้วแล้วก็เปิดไฟไฟที่บ้านเนี่ยมีการติดขึ้นมาหลังจากนั้นคุณผู้ชมฮะช่วงหกโมงยี่สิบเอ็ดนาทีมันจะเห็นภาพตัวต่อมาก็คือฟ้าเริ่มสว่างจะเห็นรถของเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนเนี่ยแหละฮะเข้าไปที่บริเวณด้านหน้าบ้านของสจเจี๊ยบแต่ว่าต้องบอกว่าตำรวจเองไปกำลังไม่ได้เยอะแต่เข้าไปแบบลักษณะก็คือแบบเงียบๆจะเห็นว่าชุดสืบเนี่ยมาไม่กี่นายเท่านั้นแล้วก็ช่วงที่เข้าไปข้างในเนี่ยเราไม่ได้เห็นภาพก็คือเข้าใจว่าเข้าไปตรวจคนข้างในและเห็นบอกมีการตรวจสอบเรื่องของอาวุธปืนฮะ
คุณผู้ชมครับซึ่งสจเจี๊ยบเองเขาก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเพราะการจะเข้าค้นได้ถ้ามีหมายค้นจะต้องเข้าก็คือตอนฟ้าสางนี่ฮะส่วนที่ว่าการค้นครั้งนี้คุณผู้ชมครับทางด้านของผู้สื่อข่าวของเราได้มีการพูดคุยกับสจเจี๊ยบด้วยซึ่งก็คือคุณไพฑูรย์เนี่ยนะฮะวันนี้สจเจี๊ยบหลังจากที่ตำรวจได้เข้าไปค้นเราถามตั้งแต่ตอนเช้าเลยบอกว่าจริงๆแล้ววันนี้สจ ตอนที่เขาเข้าไปค้นเนี่ยได้มีการอธิบายอะไรไงไหมปรากฏเราทราบมาอันหนึ่งอันนี้น่าสนใจมากสจเจี๊ยบบอกว่าผมก็เป็นเสมือนลูกบุญธรรมของนายกโกธรเหมือนกันไม่ได้ต่างอะไรกับสจโต้งมีอะไรเราจะปรึกษาพูดคุยกันดังนั้นวันนี้การเข้ามาตรวจสอบอาวุธปืนกับเครื่องกระสุนปืนเจ้าตัวยืนยันว่าผมพร้อมให้ตรวจสอบและไม่มีสิ่งผิดกฎหมายในบ้านผมและเครื่องกระสุนปืนทุกอย่างก็ได้มีการรับอนุญาตอย่างถูกต้องถามว่าเอาจริงกังวลใจอะไรไหมเจ้าตัวบอกไม่กังวลใจถึงแม้ตำรวจจะเข้ามาตรวจสอบผมก็ยินดีด้วยความบริสุทธิ์ใจเพราะเรื่องนี้ผมทำอย่างถูกต้อง
ผมมีผมไม่เอาของผิดกฎหมายเข้าบ้านเลย ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องยาเรื่อง อาวุธ เพราะตัวนี้เรา เราพอมีตังค์ซื้อแล้วก็ไม่มีของผิดกฎหมายเข้าเราเพราะเรามาอยู่ในการเป็นผู้นำเราไปเป็นผู้นำเป็นสจเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านผมเป็นมาทุกอย่าง เราเราไม่ยุ่งเกี่ยวกับพวกนี้อยู่แล้วเราต้องอยู่ในภาพของสังคมที่ที่ถูกต้องแต่เขาอาจจะมองว่าผมเนี่ยเป็นรุ่นน้องสายของท่านสุนทรจริงๆผมก็เป็นจริงแต่ผมเป็นแต่ไม่ได้อยู่สายนักเรียนก็คือผมมาก็คือดูแลช่วยเหลือโกมาตลอดในเรื่องการเลือกตั้งทุกอย่างผมก็จะไปรับคำสั่งจากท่านสุนทรคือท่านก็จะบอกเฮ้ยเดี๋ยวมึง จัดการนะเรื่องนี้มึงต้องดูแลเรื่องนี้ดูดูคนที่จะช่วยเราทำยังไงใครบ้างเขาก็มาขอค้น มีหมายค้นก็ผมก็ไม่ว่าผมก็บอกยินดีเพราะผม ก็สมัยก่อนเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้างท่านสุนทรเนี่ยผมก็โดนค้นตลอดผมก็อยู่ในเครือข่ายที่เป็นรุ่นน้องโกผมก็ยอมรับไม่ไม่ได้ไม่ได้ติทางเจ้าที่เลย เพราะเจ้าที่เขาเข้าใจผมอยู่ว่าผม ไม่มีอะไรแล้วคือไม่ได้ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับทางนักเลงแล้วคือแต่ถ้าเขาค้นแล้วก็ยินดีไงไม่มีอะไรผมก็ยินยอมให้ค้น
ผู้ชมครับนี่ฮะที่สจเจี๊ยบได้ให้สัมภาษณ์คุณไพฑูรย์ต้องบอกว่าเอาจริงมุมนี้น่าสนใจแล้วปรากฏที่สจเจี๊ยบเปิดใจกับช่องแปดละเอียดมากเราก็เลยมาทราบความจริงว่าเราก็ถามสจเจี๊ยบเดี๋ยวถ้ากลับไปเนี่ยนะฮะอย่างวันนี้ตอนที่สจเจี๊ยบให้สัมภาษณ์ประเด็นก็คืออย่างแรกเลยที่ถามบอกสจเจี๊ยบที่เราอยากรู้เลยประเด็นเนี่ยในคลิปเสียงคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมที่เถียงกันแบบดังมากเลยนะสามคนมีนายกโกโกธรแล้วก็มีสจโต้งแล้วก็มีรองนายกอุสามคนจำได้ไหมไม่ต้องเกินอะไรแล้วเนี่ยนะเยินเยอะแต่เอาหลักๆเลยทำไมเขาต้องเคลียร์ใจกันวันนั้นปรากฏว่าทางด้านสจเจี๊ยบเปิดใจกับช่องแปดบอกว่าเอาจริงนะมันมีเรื่องการข้ามหัวกันเกิดขึ้น คุณผู้ชมอาจจะงงเราก็เพิ่งทราบต้องขอบคุณข้อมูลจากสจเจี๊ยบสจเจี๊ยบบอกอ้าวผมก็เล่าให้ตำรวจฟังไปหมดแล้ววันนี้มาค้นบ้านผมการข้ามหัวก็คือว่าก่อนหน้านี้คุณผู้ชมฮะโดยหลักเราก็เพิ่งทราบว่าธรรมเนียมของเขาที่ปราจีนบุรีจะส่งใครชิงนายกอบจคือตัวโกธรเนี่ยจะเป็นคนเคาะแล้วโกธรเนี่ยจะเรียกประชุมสจคุณผู้ชมดูผังต่อไปนี้ทีมงานเปิดผังหน่อยนะฮะผังเรื่องของทำเนียบปฏิบัติการแจ้งชิงนายกอบจ ซึ่งสจเจี๊ยบเปิดใจกับเราแล้วเราก็เลยจะเข้าใจว่าอ๋อที่ต้องทะเลาะกันคุยกันทางโทรศัพท์เพราะมันคือเรื่องการข้ามหัวแบบนี้มันข้ามหัวยังไง
คือเขาบอกว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามีการพูดคุยหรือประชุมกันถ้าบอกหนึ่งสัปดาห์ก่อนหน้านี้มันเคยมีการประชุมกันแล้วก็คือในบรรดาสจทั้งหมดนี่แหละมาคุยกับตัวของนายกสุนทรหรือว่าโกธรบอกว่าจะส่งภรรยาของสจโต้งชิงนายกสมัยหน้าซึ่งพอคุยกันจบปุ๊บหลังจากนั้นเขาบอกตามธรรมเนียมเมื่อเรารู้แล้วว่าเราจะส่งใครชิงโกธรในฐานะเป็นนายกคนปัจจุบันก็จะมีลักษณะคือเรียกในการที่บอกตัวของสจคนอื่นๆทั้งจังหวัดเพื่อไปบอกต่อกับนายกอบตหลังจากนั้นก็จะไปบอกกำนันไปบอกผู้ใหญ่บ้านแล้วผู้ใหญ่บ้านก็จะทำหน้าที่ในการกระจายข่าวบอกชาวบ้านก่อนนี่คือธรรมเนียมปกติแต่เขาบอกเมื่อหนึ่งสัปดาห์ที่แล้วพอรายชื่อออกว่าเมียของโกทเมียของสจโต้งจะชิงปรากฏว่าเขาบอกมันมีข่าวว่าสจโต้งชิงไปบอกผู้ใหญ่บ้านเองก็คือข้ามทั้งหมดเลยแล้วก็ไปขั้นตอนสุดท้ายคือบอกผู้ใหญ่บ้านเพื่อให้ไปขอคะแนนจากชาวบ้านฮะ
พูดง่ายๆก็คือไม่รอให้ทางด้านนายกโกเอาง่ายๆสั่งการพี่โต้งแกข้ามหัวในธรรมเนียมนี้ชาวบ้านอ่าไม่ใช่ชาวบ้านหรอกบรรดาพวกนักการเมืองท้องถิ่นเขาอาจจะรู้สึกว่าเอ้าทำไมข้ามหัวอย่างนี้โกยังไม่สั่งเลยปรากฏโต้งไปสั่งเองแล้วอย่างนั้นเหรอจนสุดท้ายก็เลยทำให้เกิดความไม่พอใจระหว่างโกธรกับโต้งดังนั้นก็เลยนัดเคลียร์ใจกันเหตุการณ์ทั้งหมดยืนยันว่าตัวโกเนี่ยนะคุณผู้ชมฮะเขาก็ไฟเขียวแล้วว่าจะให้เมียของโต้งเนี่ยชิงนายกอบจแต่ทำไมโต้งไม่รอก่อนมันเหมือนกับต้องให้ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เป็นคนบอกแต่ปรากฏโต้งรีบไปบอกซะก่อนเนี่ยนะฮะเหตุการณ์ทั้งหมดก็เลยทำให้คนเนี่ยอาจจะมองว่าตัวของสจโต้งไม่เห็นหัวของโกทำตามขั้นตอนโกก็เลยโมโหส่วนในคลิปเสียงเราก็ถามสจเจี๊ยบบอกสจเจี๊ยบแต่ในคลิปเสียงเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการทะเลาะกันมันมีบางประโยคเนี่ยนะฮะว่า ทางด้านของโกพูดเองว่าจะไม่สนับสนุนเมียของโต้งแล้วอ้าวอย่างเงี้ยในคลิปเสียงคืออะไรปรากฏว่าทางด้านสจเจี๊ยบบอกก็เหมือนกับผู้ใหญ่แกน้อยใจแกก็ประชดนะว่าเหมือนกับทำนองว่าเฮ้ยทำไมเองข้ามหัวถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวไม่ส่งเมียเองแล้วนะแต่ว่าโกไม่ได้จะทำอย่างนั้นนั่นก็คือเหตุผลที่ต้องนัดเข้าบ้านมาเคลียร์ใจส่วนเรื่องที่ว่าปิดบ้านแล้วยิงฆ่าทิ้งอันนี้เอาจริงเขาเชื่อว่าคนอย่างโกไม่ทำอย่างนั้นลองฟังเสียงสจเจี๊ยบเปิดใจหน่อยฮะ
เรื่องโต้งเนี่ยมันหนักคือช่วงหลังแกก็ระบายว่ามันมันมีเอ่อมีเรื่องน้อยใจเรื่องอะไรกันบอกคุยกันเลยเพราะว่าคุยกันอย่าไปไม่เข้าใจกันคุยกันเลยการให้เกียรติกัน แกก็บอกแกให้แล้ว คือแกให้ให้ให้เขาไปแล้วก็ที่ผมโทรถามอ่ะที่มาวันนั้นเขามาเรียกคนรวมกันอ่ะเรียกผู้นำมารวมแล้วมาคุยบอกว่า ยกให้ให้ให้จอยลงให้ให้เมียของสจโต้งลงก็คือโกอนุมัติแล้วไฟเขียวแล้วว่าให้ลงได้แกก็แต่นี้มาน้อยใจตรงที่ว่า เรื่องของของ ไม่บอกกล่าวแล้วสจโต้งก็คงไปว่าแกต่อว่าแกว่าไม่ไม่เคลียร์ให้เรียบร้อยในการบอกคือน้อยใจว่าสจโต้งอ่ะ ไม่ไม่เคารพไม่ไม่มาหาไม่มาหาแกตอนหลังนี้คือ
ช่วงหลังไม่มา
ช่วงหลังก็คือ มาหาเองอย่างมาหาผมเนี่ยแกก็มาเอง คือปกติมันต้องผ่านสายโกหมดคือมาหาพวกผู้นำเอง
ครับ
ผมจริงอ่ะทุกคนเนี่ย
ต้องให้โกก่อน
ก็ต้องผ่านจากโกว่ามันสายโก
อ่า
โต้งก็อยู่สายโกแต่ว่า มันยังไม่ผ่านจากโกมานั่นเองแต่ป๋าก็ต้องแบบว่าเฮ้ยมึงช่วย จอยนะ แค่นั้นพวกเราก็ต้องเดินตามทางเดียวกันครับเพราะมันอยู่ทางเดียวกันแกน้อยใจแกก็พูดไปว่าแกบอกผมว่า เดี๋ยวกูจะคนลง
อืม
แต่แต่ผมหลังจากผมรับปากโต้งแล้ว
อืม
โต้งมาหาผมก่อนก็ห่างกันมาสองวัน อันนี้ด้วยด้วยที่แกเนี่ย น้อยใจบางครั้งบางคราวที่ว่าพูดอะไรไม่ถูกแกก็อาจจะน้อยใจบ้าง แกก็โทรหาผมไม่ให้เกียรติกูจะคนลง คือเขาน้อยใจสจโต้งอะไรครับพูดว่าเดี๋ยวกูจะคนลงแต่แต่สุดท้ายมันก็จบถ้าโต้งเข้าไปหาดีๆนะไม่ไม่วายไม่อะไรแบบว่ารุนแรงมันก็จบมาตลอดเพราะเขา
เพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลที่เราก็สงสัยบอกว่าเอ๊ะแล้วทำไมเขาต้องเข้าบ้านกันตอนกลางคืน